สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กำลังจะผ่านไปอีกหนึ่งวันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ความรักที่ดีนะคะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะ ทุกคนว่าไหมคะ เราจะใช้จินตนาการ มีความสนุกสนาน มีความร่าเริง ในจินตนาการของเด็กๆของพวกเรา อย่างเด็กผู้หญิง เราก็อยากจะเป็นเจ้าหญิงสโนไวท์ เป็นเจ้าหญิงนิทราในการ์ตูนดิสนีย์ถูกไหมคะ หรืออาจจะแบบอยากเป็นหมอ เป็นตำรวจ เป็นทหาร หรือเป็นคนขับรถบรรทุกที่เราเล่นกันในรถตักดิน เราจะมีความสุขมาก เราจะวิ่งเล่น บางทีเราปั่นจักรยานแล้วมันล้ม เราก็จะลุกมาแล้วก็ร้องไห้งอแงกันถูกไหมคะ แล้วเราก็จะแบบหยุดร้อง แล้วเราก็อยากทำสิ่งนั้นใหม่ก็คือขี่จักรยานใหม่ หรือแม้แต่แบบทำสิ่งนั้นซ้ำ หรือแม้แต่จะแบบไปหาสิ่งใหม่ที่แบบเราชอบมากกว่า ทำให้เราลืม หรือทำให้เราแบบมีจินตนาการไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น นั่นก็คือสิ่งที่เราอะลืมกันไปแล้วเมื่อเราโตขึ้นมา เพราะว่าเราโตขึ้นมาแล้วทำไมคะ เราจะมีความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง มีเศรษฐกิจเข้ามา มีการเงินเข้ามา มีสภาพสังคมเข้ามา มีสิ่งต่างๆที่เราเรียกว่าความอยากมีอยากได้ขึ้นมา ทุกๆอย่าง ความเป็นอยู่ที่สบายขึ้น การยอมรับนับถือในสังคม การมีชื่อเสียง การให้คนเห็นคุณค่าในตัวเรา การให้คนรักเรามากๆ หรือแม้แต่การที่จะเป็นที่แบบปกป้องหรือคุ้มครองให้ใครก็ตาม นั่นก็คือแบบสิ่งที่เราโตมาแล้วเราลืมจินตนาการในสมัยวัยเด็กไปแล้ว ถ้าเราเอาจินตนาการในวัยเด็กมาใช้ ไม่ว่าจะเรื่องความรัก การใช้ชีวิต หรือว่าการจะมีครอบครัวที่ดี มันก็คงจะดีถูกไหมคะ เพราะว่าเราจะได้ใช้จินตนาการ ใช้ความสุขแบบนั้น ไม่ว่าเราจะมีความทุกข์ ความสุข ความเสียใจ ความผิดหวัง เราก็จะรีบลุกกลับขึ้นมา หาสิ่งใหม่ๆทำให้เกิดความท้าทาย หรือแม้แต่กลับไปทำสิ่งนั้นซ้ำ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ เพื่อให้เกิดความสนุก มีความสุข นั่นก็คือสิ่งที่เราลืมไปแล้ว เราน่าจะเอาโมเมนต์ความเป็นเด็กๆแบบนั้นทำไมคะ กลับมาให้ตัวเรามีความสุขขึ้นนะ พี่ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเราจะมีจินตนาการแบบเด็กๆ มาเสริมสร้างให้เรามีความสุขขึ้นนะคะทุกคน กดหัวใจ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ตอนนี้มีซีรีส์แล้วกดเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ จินตนาการของเด็กๆ ก็พาเรามีความสุขได้เร็วขึ้นกว่าจินตนาการในวัยผู้ใหญ่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ